เราเคยมีความสุขเราเคยมีความทุกข์ เวลาความสุขเกิดขึ้นแล้วความสุขดับไปเราสังเกตทุกครั้งไหม ไม่ทันนะเราไม่ทัน พอเราไม่ได้หมั่นสังเกตความสุขเกิดความสุขดับเราจะมีปัญญาเห็นไหมว่าสุขไม่ใช่เรา มันก็ไม่เห็นไง ใช่ไหม เนี่ยมันก็เลยถอนความยึดมั่นจาก สุขเวทนาไม่ได้ว่าไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะเราไม่หมั่นสร้างเหตุเห็นการเกิดการดับ การหมั่นสร้างเหตุก็คือเราต้องสังเกต สุขเกิดมาปุ๊บเนี่ย ถึงมันยังไม่ดับ เราก็ต้องดูละเดี๋ยวมันต้องดับ ทุกข์เหมือนกันทุกข์เกิดมา เราก็ดูละเดี๋ยวมันต้องดับ ไม่มีทุกข์แช่อยู่ตลอดทั้งวันทุกวินาที เดี๋ยวก็เปลี่ยนดับ เดี๋ยวทุกข์ใหม่เกิด ทุกข์ใหม่ดับ ทุกข์ใหม่อีกเกิด ทุกข์นั้นก็ดับอีก